โอ้ย โอ้ย แม่กระทิงเข้าแขนเลย ย่างหมูป่าครับ โอ้ ปิ้งหมูใช่ไหมเปา โอ้ ใส่เสื้อกรมอุทยานป่าไม้ซะด้วย เจ้าหน้าที่ป่าไม้ดีนี่ ใครอยากยึดกระเป๋านั้นนี่มาเฝ้า ที่พักของเราครับ วันนี้นำลูกน้องมาด้วย สองตัว โซลาร์เซลล์ก็เอามา <laughs> ปลาไหล ปลา
ปลาอะไร โอ้ย ปลากระทิง โอ้โห
โอ้ย ปลาอะไรนี่ ปลาช่อนน้อยนี่ เป็นยังไงคันนี่ โอ้ คันสุยุเลย โอ้ย <laughs> ตัวนี้ก็รู้จักมาติดนะครับ ลองมาดูคันนี้ครับ ยบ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 อยู่ เป็นยังไง เป็นยังไง โอ้ย ไป ปลากระทิงลายลาย ว้าว เอ้ย อะไร อะไร เอาลายลาย ต้องใหญ่เลยครับ มาดี มาทำไมด้วยวะ ใจเย็น
ตะล่อม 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 ตะล่อม
โอ้ย ปลาดุกอะไร เอ้ย ไปแล้ว
เฮ้ย กูว่าแล้ว
ดึงไปแล้ว ปลาอะไร ปลาอะไร
เนี่ย ดึง
ปลาอะไร
อย่างใหญ่
ปลากระทิง ปลากระทิงอย่างใหญ่ ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ
อุ้ย อุ้ย เนี่ย
อู้ ตัวนี้ใหญ่แท้ มันอยู่อย่างนี้ซ้ำ ค่อยๆ เลยพี่ไผ่ อู้ ระวังหลุดนะ ระวังหลุด
อย่าพูดอย่างนั้น
โอ้ เอาไว้ โอ้ย แม่กระทิงครับ อันนี้ปลาอะไร เอ้ย ขยงหิน ขยงหินมากแท้
มานี่ก่อนวะ โอ้ย
เอ้ย มายังไงวะ คิดว่าเป็นปลา หมาซ้ำ ไอ้ดิ๊ก มาทำไม